บรรยากาศ ข่อยก็ กินได้แค่อยู่ในห้องพี่น้อง เพราะว่า อยู่รัสเซียบ่สามารถสิไปกินข้างนอกทั้งสวนสาธารณะสวนสาธารณะได้ในป่าในเขาได้ เพราะเขาบ่มีรถมีล่าพี่น้อง ในสวนสาธารณะก็ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ตำรวจจับเด้ <laughs> สิไปนั่งกินเปิ้ลยิ้มเปิ้ลยิ้มเปิ้ลอยู่บ่ได้เด้ มันบ่คือบ้านเฮา สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมสุขคนและก็สวัสดีเอ่อทางแฟนคลับ Facebook แฟนเพจของช่องของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียนะครับแล้วก็สวัสดีทาง YouTube นะครับ เอฟ ซี ของช่อง YouTube ของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียนะครับเมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียได้ ตำซั่ว ปลาหมึกทาโกะนะครับ หนวดใหญ่ๆอ่ะพี่น้องนี่ ตอนใหญ่ๆตำซั่วสวดถาดขนมขนมเส้นถั่วสวดถาดมีเมนูหมกหมกหน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆครับ นี่ มาเด้อคนแรกสิมากินกับผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแซ่บอีหลีเป็นตาหน่าย ทุกสิ่งทุกอย่างชิมหมดแล้วไม่แซ่บเราไม่กิน <laughs> แมนพี่น้อง คำแรกขออ่านกิน หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะพี่น้องนะ หน่อไม้สดๆขอไปอันหาถอนเอาในป่าในโคกในเขาแถวนี้ล่ะ เมืองรัสเซียมี หน่อไม้นะเมืองโซชิเป็นเมืองร้อนเนาะ อืม อืม แซ่บแซ่บนัวๆพี่น้องเลยมาเริ่มมากินกับข่อย ไปหิวข้าวยื่นมือมาจกมาเลย ใส่ข้าวเบียร์ เหนียวเหนียวพี่น้องเหนียวตุยตุย อืม อืม ลูกโดด ลองสิพามากินตำข้าวปุ้น ตำซั่ว ตำซั่วขนมจีนใส่ใส่หนวดปลาหมึก พี่น้องมา อืม ตำซั่วฮามี่ หน่อไม้ต้มเด้อ แหนงหน่อไม้ แก้ม แก้เผ็ดพี่น้อง เผ็ด มื้อนี้ใส่พริกแห้ง กับพริกสดร่วมกัน หน่อไม้อ่อนๆ ลองมากับปุ่น ปลาหมึก ปลาหมึกก็แซ่บเด้พี่น้องแต่ว่าสงสัยข่อยต้มโดนเกินไปไม่ได้เหนียว เหนียวแล้วเพิ่นยำแขวเพิ่นก็แห้งดีอยู่ <laughs> ยังวัยรุ่นอยู่เนาะพี่น้องแขวน้ำนมกันก็เพิ่งอันขึ้นเนาะ มันก็เลยอัน ยำยาก หมูสามชั้น เพิ่มคอลลาเจนก่อน เอฟ ซี อันเพิ่นก็บ่มัก เบิ่งผู้เฒ่าบ่เนาะ เบิ่งข่อยแหน่ก็ได้ผู้ใดก็ได้ข่อยอยู่รัสเซีย <laughs> เป็นชื่อผู้ใหญ่บ้านรัสเซียมันน้ำลายไหล อาหารการกินมันก็ บ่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 มีคือบ้านเฮาหรอกพี่น้องแต่ว่าการที่ข้อยอยากเฮ็ดช่องเนาะอยากทำช่อง YouTube การกินให้มันเหมือนคล้ายๆบ้านเฮาข้อยก็ต้องสรรหามา ถึงบางคลิปลงทุนสูงแต่ว่า ข้อยก็อยากให้คลิปออกมาดีพี่น้องให้มันคือบ้านคือเมืองเขาน่ะนะ แต่อันสงสัย เอฟ ซี มักเบิ่งแต่เด็กน้อยหน้าตาดีๆเนาะ บรรยากาศ ข้อยก็ กินได้แค่อยู่ในห้องพี่น้อง เพราะว่า อยู่รัสเซียบ่สามารถสิไปกินข้างนอกทั้งสวนสาธารณะสวนสาธารณะได้ในป่าในเขาได้ เพราะเขาบ่มีรถมีลาพี่น้อง ในสวนสาธารณะก็ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ตำรวจจับเด้ <laughs> สิไปนั่งกินเปิ้ลยิ้มเปิ้ลยิ้มเปิ้ลอยู่บ่ได้เด้ มันบ่คือบ้านเฮา อืมต้องหมกละไม้ตัวแซ่บแซ่บนัวนัว ข่อยก็เลยสิมาชี้แจงให้หมู่เจ้า ฟังข่อยแหน่ <laughs> ปลาหมึกบ่เน้นนี่พี่น้อง เน้นข้าวปุ้น เป็นหยังจังเน้นข้าวปุ้น ปลาหมึกมันหยาบพี่น้องก็ต้มโดนพอดมั้ง มันก็เลยหยาบ หนวดนะ เด็กน้อยแถวดีๆเขาคือสิหยำดีอยู่หรอก หน่อไม้หวานหวาน ช่วงนี้ เริ่มอากาศอุ่นแล้ว หน่อไม้เริ่มขึ้นเพราะฝนมันตกไป ฝนเพิ่งตกไป แดดแดดออก หน่อไม้ขึ้นดีดี หมู่อยู่อีกร้านนึงนะ ไปอันหาหน่อไม้ ข้างทางคือขับข่อยนี่ล่ะ เขาได้แต่หน่อใหญ่ๆ ข่อยได้อันหน่ออัน น้อยก็อยู่กล้วยนี่พี่น้อง หน่อแหลงมัน แล้วก็ย่าง ครับ ตำซั่วส้มตำกำลังดี หน่อสีใหญ่ๆข่อยก็เคี่ยนอันหมก หม้อเลยพี่น้อง มันจังเคี่ยนได้เนาะหน่อใหญ่ ข่อยก็เลยเอาไปหมกใส่หมูสามชั้น โอ้เผ็ด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนพี่น้องเป็นหวัด ต้องอาศัยบักพริกในส้มตำนี่แหละ ถ้าร่วงมัน มันสวัสด <laughs> ให้โล่งจมูก โล่งหรือสิตันก็เก่าบ่ค่อยว่า อืม อืม กับข้าวหลายสิ่งหลายอย่างนะพี่น้อง ขั้นบ่เบิดอันจักอย่างก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อข่อยสูบรวบข่อยหิว ข่อยก็เลยให้กินสองอย่างสามอย่าง ทั้งข้าวปุ้นทั้งข้าวเหนียว กินหน่อไม้ก่อนนะ มาซับแล้ว ตำซั่วกระแซ่บแซ่บไปหน่อยนะ เพื่อนนี่คอยแซ่น้ำปูน้ำเด้อ ทั้งน้ำปูทั้งน้ำปลาร้า มันก็เล่นว่า หอมน้ำปู นัวน้ำปลาร้า ขั้นมากันคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับฝาก พี่ๆน้องๆซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผู้ใหญ่บ้านรัสเซียด้วยนะครับแล้วก็ ฝาก Facebook แฟนเพจด้วยเด้อ ชื่อช่องเดียวกันชื่อว่าช่องผู้ใหญ่บ้านรัสเซียพี่น้อง เดี๋ยวมีอย่างกสิไปอัน อัปเดตในลง ช่อง ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียในแฟนเพจ Facebook นะครับนะ สถานการณ์โควิดของรัสเซียแล้วก็ เอ่ออะไรต่างๆช่องนี้กะ กิน บ่ดังสามันพี่น้องนะ อืม อืม เห็นว่าเริ่มยิ้มมาที่นี่ เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียค่ะ จะมากิน ยั่วยั่วน้ำลายพี่ๆน้องๆสำนีก่อนนะครับเด้อ ตำซั่วปลาหมึก ปลาหมึกทาโกะหนวดใหญ่ๆเหมือนคลิปก่อนนะพี่น้องกินมาเบิด ข่อยก็เริ่มมาตำซั่วใส่ขนมจีนพ่อพ่อได้กินอันปลาหมึกปลาหมึกมันกินยากพี่น้องเจ้าของเฒ่าเราแถวบ่ดีเนาะ เนาะยั่วๆน้ำลายสำนีก่อนแต่ว่าข้าวปุ้นข่อยแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย แล้วก็หมกหน่อไม้นี่ก็แซ่บอีหลีหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นหมกหม้อนะครับนะใส่ข้าวเบียร์ หอมปลาร้าแต่ว่า น้ำยานางไม่มีนะแต่ว่าแซ่บคือกันพี่น้อง เอาละครับนี่ละคลิปผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกะ สีประมาณนี้นะครับฝากพี่น้องๆซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมีเงินทองมีใส่หลายๆครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับทุกๆคนดูแลเจ้าของเด้อไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แซ่บดีพี่น้อง